ครับ วันนี้พบกับช่องผมเหมือนเดิม วันนี้มาเจอกับสาวฝน สาวลูกสองครับ เฮ้ย สาวผัวเผลอครับ วันนี้มาดูไก่ย่างสาวฝนครับ ฝน อันนี้ย่างอย่างพ่อเนี่ย
ย่างโครง
ฮะ
ไก่
มีสูตรอย่างพ่อมา
บ่มี
ฮะ
สูตรตายตั๋ว
กิ๋นได้ก็กิ๋น กิ๋นบ่ได้ก็บ่กิ๋นวะ
แม่น
แล้วอันนี้ตี้มาเฝ้านี่ผัวมันน้องบ่าว ปี้บ่าว
ปี้บ่าว
ว่า วันนึ่งขาย แบ่งขายกี่ไม้ โอ้ ขวัญ
ไก่ย่างไก่
ฮะ กี่ไม้
30 กว่าไม้
อันนี้ประยุกต์นะครับ เอ้ย ประยุกต์นะครับ บ่ใจ๊ตอกครับ นี่นะครับ หัวน้องเขาใจ๊แก้นบะเต้ดครับเนี่ย ครับ
แก้นไหนบ่ใจ๊ตอก
เออ แก้นบะเต้ด สาวลูกสองครับนะครับ ขายไม้กี่บาทครับสาวฝน
ไม้ละ 10 บาท
10 บาทเนี่ย ถ้าเป็นเหรียญบาทซื้อได้ไหมครับ
ได้หมดค่ะ
ว่า โอ้ สาวฝนเผลอตั๋วตี้ว่าได้ลูกสองมานี่เผลอตั๋วไหนครับ
มันเลยไม่ยากละกัน
สัมภาษณ์ก่อน สัมภาษณ์ก่อน ไปเจอกั๋นตี้แม่ผู้ป่ะครับ สาวฝน อ้าว แล้วน้ำหดหรือยังอ่ะ
ไฟมันลุก
ว่า ถ้าใครผ่านมาก็มาอุดหนุนสาวฝนได้ครับ ไก่ย่างขี้แตกครับ กิ๋นปุ๊บขี้ปั๊บครับ ใจ้ป่ะ
มารับรองเข้าโรงพยาบาล
ว่า มารับรองครับ นี่ครับ อันนี้เขามีจิ๊นครับ อันนี้กระดูก กระดูกล้วนๆ เลยครับ บ่มีจิ๊นเลยครับ กระดูกอย่างเดียวครับ
กระดูกล้วนๆ
ครับ โอ้โห สาวฝน ไก่ย่างสาวฝน อันนี้ลูกค้าครับ ลูกค้ามาแล้วครับเนี่ย คนหลง
เดี๋ยวหื้อป้อเลี้ยงซิ่งเหมา
คนหลงเชื่อมาแล้วครับ
แจกฟรี
เออ
ป้อเลี้ยง ช่วงปีใหม่ ป้อเลี้ยงซิ่ง
ไก่ย่างขี้แตกครับ เออ ใครผ่านมา มาอุดหนุนได้นะครับ ตี้บ้านทุ่งเหล่าในครับ สาวลูกสองครับ ถ้าผัวเผลอเป๋นพักๆ ก็ได้เป๋นสาว ถ้าผัวบ่เผลอก็บ่ได้เป๋นสาวครับ เออ แล้วสาวฝนขายถึงกี่โมงถึงกี่โมงครับ
แล้วแต่เวลา
นะ
หมดตอนไหนก็ปิด
เปิดตอนเจ๊าเปิดกี่โมงครับ ร้านสาวฝนอ่ะ
9 โมงครึ่ง
9 โมงแล้วเป๋นภาษาเหนือของกี่โมงครับ
3 โมงเจ๊า
อ๋อ 3 โมงเจ๊าเจ๊าอะครับ บ่เป๋นขี้ข้าไก่เนาะ เป๋นเจ้าอย่างเดียวเนาะ
เจ้าอย่างเดียว
อ๋อ สาวฝนมีหยังจะแนะนำร้านไหมครับ
บ่มี
ว่า ถือว่าเฮาลำอยู่แล้วใช่ป่ะ
บ่ลำ
อ๋อ เอาบ่ลำแล้วมันขายง่ายนะ ครับ เอาครับ ไอโดมาอุดหนุนแล้วครับ ไอโดมาอุดหนุนแล้วครับ นะครับ อันนี้โดเมียเผลอครับ โดบ่ได้นะครับ โดหวดอย่างเดียวครับเนี่ยครับ นะครับ อุดหนุนไก่ครับ ถ้าใครสนใจติดต่อทางช่องผมได้เด้อ ส่งไปรษณีย์ก็มีไก่เน่าครับ โอเคครับ วันนี้ครับ